นะคะอ่ะมากันที่ซีรีส์ Pachinko กันบ้างนะคะล่าสุดมีภาพทีเซอร์เผยออกมาแล้วค่ะ นับแต่ซีรีส์ The King Eternal Monarch เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา อีมินโฮพระเอก เอฟ โฟร์ เกาหลีขวัญใจมหาชน ก็ทิ้งช่วงปล่อยผลงานแสดงเรื่องใหม่ไปกว่าปีแล้วค่ะ และตอนอ่าและต่อไปนี้นะคะคือเซตภาพทีเซอร์แรกจากซีรีส์ Pachinko นะคะ ผลงานซีรีส์ออนไลน์จากแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งดังที่มีกำหนดปล่อยในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ โดย Pachinko นั้นดัดแปลงจากนิยายชื่อเดียวกันของมินจินลี นักเขียนและผู้สื่อข่าวชาวเกาหลีอเมริกัน โดยเล่าเรื่องราวของครอบครัวชาวเกาหลีที่ต้องอพยพไปอยู่ญี่ปุ่น และต้องเผชิญกับปัญหาทางสังคม วัฒนธรรม และการเหยียดเชื้อชาติในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ค่ะ ตามข้อมูลนะคะระบุว่าผลงานเรื่องนี้ในรูปแบบหนังสือได้ผ่านเข้าสุดท้ายเพื่อลุ้นรางวัล เรื่องแต่งยอดเยี่ยมของมูลนิธิหนังสือแห่งชาติของสหรัฐอเมริกาด้วย โดยทัพนักแสดงนอกจากอีมินโฮแล้วยังร่วมด้วยกับยุนยอจอง ดาราออสการ์รุ่นใหญ่ รวมไปถึงจินฮา แล้วก็แอนนาซาวาอินะคะ คาโฮมินามิ และจองอึนแชค่ะกำหนดลงจอตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ ซึ่งตรงกับกำหนดปล่อยของซีรีส์ Bridgerton ภาค สอง ของอีกแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งชื่อดังพอดีอีกด้วย มารอติดตามนะคะว่าเรื่องราวดราม่าสุดเข้มข้นของอีมินโฮ และถือว่าเป็นโปรเจกต์ระดับฮอลลีวูดเรื่องแรกของเขาจะออกมาเปรี้ยงปร้างขนาดไหนค่ะ บริเจตันคนก็รอดูเยอะเหมือนกันแล้วว่าปล่อยชนกันแบ่บนี้เลือกดูไม่ถูกเลยมั้ง
ใช เออแต่ว่าพระเอกในภาคหนึ่งเนาะมันก็ไม่ได้กลับมานะเดี๋ยวเราคงต้องมาดูเรื่องราวที่มันต่อเนื่องของบริดเจอร์ตันแล้วกันว่าในภาคนี้ยังแซ่บเหมือนเดิมหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ